กลุ่มเด็กและเยาวชนนะคะอายุ 6-14 ปีค่ะที่จังหวัดสกลนครดีใจที่ได้มีโอกาสมาเรียนว่ายน้ำเพื่อที่จะฝึกทักษะช่วยเหลือตนเองป้องกันการจมน้ำตามโครงการเด็กไทยว่ายน้ำได้ประจำปี 2566 ค่ะ ที่สระว่ายน้ำวิทยาลัยเทคโนโลยีเทคนิคภูพานอำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนครสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสกลนครจัดโครงการเด็กไทยว่ายน้ำได้ประจำปี 2566 ฝึกทักษะว่ายน้ำเพื่อป้องกันการจมน้ำเพื่อให้เด็กเยาวชนกลุ่มเป้าหมายอายุ 6-14 ปีในสถานศึกษาของจังหวัดสกลนครและพื้นที่ใกล้เคียงใกล้แหล่งน้ำนะคะที่มีความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุทางน้ำเนี่ยค่ะมีทักษะในการว่ายน้ำเบื้องต้นที่ถูกต้องสามารถเอาตัวรอดจากการจมน้ำและก็รู้หลักในการใช้อุปกรณ์ในการช่วยชีวิตผู้ประสบภัยทางน้ำได้ค่ะเด็กหญิงภัทรวดีแซ่ตั้งจากโรงเรียนเทศบาล 2 เชิงชุมอนุชนวิทยาและเด็กหญิงพิ ยาภาโพธารินนะคะโรงเรียนเทศบาลเชียงเครือตัวแทนเด็กๆที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการดังกล่าวเนี่ยค่ะก็บอกว่าชอบการว่ายน้ำอยู่แล้วดีใจที่มีโครงการแบบนี้นะคะเพราะว่าจะได้ฝึกตนเองให้ช่วยเหลือตัวเองป้องกันจากการจมน้ำได้ค่ะไปฟังเสียงของน้องทั้งสองคนค่ะ
ค่ะ
ชอบมากไหม
ชอบมากคือว่ามันได้ทักษะค่ะ แล้วก็ได้ความรู้นำไปใช้กับเพื่อนๆแล้วก็คุณครู ต้องอยู่ใกล้ผู้ใหญ่ ห้ามไปตรงที่ลึก ต้องอยู่กับขอบสระ
ค่ะชอบค่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่าเผื่อจมน้ำมาก็จะได้เอาตัวรอดได้
วันนี้คุณครูสอนอะไรพี่เฟิร์สบ้าง
สอนดำน้ำค่ะ
แล้วคิดว่าเราจะเอาไปช่วยเหลือเพื่อนยังไงคะ
ก็ถ้าจมน้ำก็น่าจะได้ช่วยเหลือค่ะ
แล้วมีวิธีการบอกเพื่อนๆไหมว่าเวลาเล่นน้ำจะต้องทำยังไงบ้าง
ต้องระวัง
ต้องระวัง
ถนอมพันธ์ค่ะท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสกลนครกล่าวว่ากรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของเด็กและเยาวชนในการสัญจรทั้งทางบกและก็ทางน้ำค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางน้ำหรือว่าการจมน้ำค่ะที่มักเกิดจากเด็กๆชวนกันไปเล่นน้ำตามแหล่งน้ำต่างๆได้พลัดตกน้ำเสียชีวิตได้โครงการเด็กไทยว่ายน้ำได้ประจำปี 2566 ค่ะได้มีการฝึกทักษะว่ายน้ำเพื่อป้องกันการจมน้ำจึงเป็นส่วนส่งเสริมให้เด็กเยาวชนค่ะมีทักษะการว่ายน้ำสามารถเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำและรู้หลักการใช้อุปกรณ์ในการช่วยชีวิตทางน้ำได้ค่ะเด็กเยาวชนเนี่ยสามารถนำทักษะเนี่ยไปพัฒนาต่อรวมทั้งได้ใช้เวลาว่างช่วงปิดเทอมค่ะได้ออกกำลังกายหลีกเลี่ยงอบายมุขสิ่งเสพติดและเกมออนไลน์ค่ะไปฟังเสียงท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสกลนครค่ะ
มีเด็กที่จมน้ำเสียชีวิตนี่เยอะพอสมควรทางกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยก็เลยให้งบประมาณมา 100,000 บาทให้มาจัดอบรมเด็กว่ายน้ำความคาดหวังก็คืออยากให้เด็ก มีทัศนคติที่ดีต่อการว่ายน้ำการอบรมครั้งนี้ แค่เป็นน้ำจิ้มว่าถ้าเด็กชอบก็ต้องไปฝึกต่อต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมและที่สำคัญการว่ายน้ำก็เป็นสื่อในการออกกำลังกายอีกหนึ่งชนิดกีฬาคือเด็กนี่อายุแค่ 7-14 ปีถ้าไปช่วยเหลือคนอื่นผมว่าจะลำบากอยู่แต่ว่าขอให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้รู้จักการลอยคอในน้ำแล้วก็พยุงในน้ำได้นั่นเองและที่สำคัญจังหวัดสกลเรา